ของหนูเป็นจังหวัดชุมพรค่ะ ตอนแรกก็
อ๋อ
ชาล็อต ออสติน Miss Grand ชุมพ
อ๋อ
รดาราค่ะ แต่ว่าไม่คิดว่าจะได้มาเป็นนางงามแล้วเข้าวงการ คิดว่าเออจะ cast งานนี่นั่นเพื่อจะได้เข้าวงการ แต่พอเหมือนนางงามมันก็เปลี่ยนชีวิตเราอีกอีกทีหนึ่งให้เราได้แบบทำในสิ่งที่อยากทำจริง ๆ ค่ะ ก็คือมาอยู่ตรงนี้ ประกวดภูเก็ตก่อนแล้วก็ได้ที่ได้รองหนึ่งค่ะ แล้วก็อยากไปต่อรู้สึกว่ายังไปได้อีกก็เลยชุมพรเปิดก็เลยไปชุมพรแล้วก็ได้
อ่า อ่า อ๋อกลับไปเอาที่หนึ่งที่นั่น
ใช่ต้องต้อง
ต้องได้ที่หนึ่งถึงเป็น
โอ้โห
ต้องให้ได้เข้ากองใหญ่ให้ได้ค่ะ
ตัวแทน
อ๋อต้องเข้ากองใหญ่ให้ได้แล้วคนก็ไม่ถามเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่พอเหรือแค่นี้
ใช่
เออเขาถามไหม
ไม่
เหรอ
ไม่หนูอยากไปค่ะหนูอยากไปก็เลยแบบอีกอย่างชุมพรก็คือเป็นบ้านยายด้วยก็เลยแบบโอเคถ้างั้นเราเราไปจังหวัดที่เรามีความเกี่ยวข้องดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยจะได้ทำให้เต็มที่อะไรเงี้ย
เออ หนูจริงๆทำอะไรอ่ะ เดิมก่อนมาเป็นนางงาม
เออ เป็นนางแบบฟรีแลนซ์ทั่วไปค่ะแต่ว่าหนูเพิ่งจบมหาลัยค่ะก็คือตอนช่วงมหาลัยไม่ได้ทำงานอะไรมากค่ะแค่แบบพาร์ทไทม์ปกติ
อ๋อ จบมหาวิทยาลัยที่ไหนคะ
เออมอภูเก็ตค่ะ
อ๋ออยู่มภูเก็ตแล้วเสร็จแล้วพอมาเป็นนางงามตอนนี้สมใจยังฮะ
ใช่ แต่หนูว่ามันได้อีก
ได้อีก เออดูดิดูดิ เฮ้ยคน
มันมันมีอะไรให้ท้าทายทุกๆวันค่ะให้เราแบบได้พัฒนาตัวเองทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยหนูยังมองภาพตัวเองว่าเรายังสามารถไปได้ไกลกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม